สวัสดีครับ สวนธนยศไผ่หวานโคราชนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำ สำหรับมือใหม่นะครับผม ทำสปริงเกอร์ในโรงเพาะชำกันนะครับผม ขั้นแรกเราก็ ตัวนี้เป็นหัวสปริงเกอร์นะครับผมชุดนี้ ก็ตอนนี้ราคา หัวสปริงเกอร์4หุ่นนะครับผมใช้4หุ่นนะครับผมก็ราคาอยู่ที่15 บาทนะครับผมแล้วก็วาล์วตัวนี้วาล์ว4หุ่นเหมือนกัน ครับนี่ครับกล่องละ ต่อหัว บอลวาล์วนะครับขายอยู่15 บาทครับผมแล้วก็ มีท่อ4หุ่นนะครับ4หุ่น เพื่อจะต่อ น้ำขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็เป็น3ทางรถนะครับผมก็เรียกว่าข้อต่อ3ทาง เป็นท่อ1นิ้วรถ ออกมา4หุ่นนะครับเขาเรียกข้อรถ3ทางข้อรถ1นิ้วออก4หุ่น ครับตอนนี้ก็ ข้อต่อ1 15 บาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นท่อเมนย่อยนะครับผม เป็นท่อเมนย่อย1นิ้วครับผม ตอนนี้ราคาก็ พุ่งขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับผมหลังจาก เกิดสงครามนะครับผม และโควิดนะครับผมสงคราม ระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับก็ทำให้ผลกระทบ ของขึ้นนะครับน้ำมันขึ้น ปัจจัยการผลิตอื่นๆก็เลย แพงไปด้วยครับผมท่อตัวนี้ก็อยู่ ประมาณ60กว่าบาทนะครับผมณตอนนี้นะครับผม ครับ แล้วก็ส่วนท่อเมนหลักของผมก็ใช้นิ้วครึ่งครับตอนนี้ก็พุ่งไป83 บาทนะครับผม จากเดิมเคยซื้อ70 บาท ครับ ท่อ อันนี้ผมตัดแล้วเศษเหลือเศษนะครับมันจะมีแบบ1นิ้วข้อต่อตรงหรือว่ามีปลายบาน ถ้าเรา ไม่ต้องซื้อข้อต่อที่แบบข้อต่อตรงเราก็เรียกท่อที่มีปลายบานนะครับผมเวลาเราจะต่อท่อ เราก็เพียงแต่นำกาวมาทา2ด้านแล้วก็ ต่อได้เลยนะครับก็จะประหยัดเงินเรื่องข้อต่อตรงไปนะครับผม เนี่ยตัวแบบนี้นะครับผม เรามาเดินดูกันนะครับ ตอนนี้ในโรงก็ ผมเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับผม ผมใช้อยู่ประมาณ10ตัวตามแต่เราจะทำนะครับผม แต่เราต้องมีวาล์วตัวนี้ครับวาล์วเล็ก ปิดเปิดน้ำแต่ละหัวนะครับเพื่อว่า ในโซนที่เราจะชำไผ่ บางทีเรายังชำไม่ถึงเราก็ปิดวาล์วตัวนี้ไว้ เราน้ำก็จะไม่ไหลนะครับผมไม่มีระบบสปริงเกอร์เราใช้งานเราก็เปิดวาล์วตัวนี้นะครับผม เขาเรียกบอลวาล์วนะครับตัวนี้ ครับแล้วเราก็ ใช้ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับผม ในการตอกหลักแล้วก็ยึด ระยะห่างระหว่าง ตัวนี้นะครับ มาถึง สปริงเกอร์อีกตัวนะครับก็อยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ แต่ห่างระหว่าง ตัวนี้กับเสาของผมนี่1.5 เมตรนะครับคือเมตรครึ่งครับผม ระยะห่างระหว่าง ตัวต่อตัวก็คือ 3 เมตรครับผม อ๋อน้ำก็จะพุ่ง ถึงกันพอดีครับเดี๋ยวเราเปิดน้ำให้ดูครับ ครับเนี่ยมาดูครับ ดูกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นท่อเมนนะครับตัวนี้เป็นท่อเมน นิ้วครึ่งนะครับ ท่อเมนมาแต่ตัวนี้ผมใช้3ทาง2ตัวนะครับ ปกติถ้าเรามีท่อตัวนี้เขาเรียก4ทางหรือว่ากากบาทเนี่ยก็จะไม่ต้องใช้3ทาง2ตัวนะครับแต่พอดี ทางร้านของหมดนะครับขาดแคลนครับผมจะ3ทางเลย3ทางมาประยุกต์เอานะครับถ้าเรามี4ทางก็เราจะใช้แค่ตัวเดียวครับต่อมาแบบนี้เลย แต่ทีนี้ไม่มีก็เลยต้องประยุกต์ใช้3ทาง2ตัวนะครับ ก็3ทาง นิ้วครึ่ง ออก1นิ้วนะครับอยู่ที่ตัว25 บาทนะครับตอนนี้ ที่จักราชโคราชนะครับ ถ้าเราไปซื้อร้านขายส่งนะครับอย่างเช่นร้านดูโฮมเนี่ย ก็จะถูกกว่านี้นะครับผมแต่ ผมไม่ได้เข้าไปนะครับก็ซื้อที่ตัวอำเภอนะครับก็ได้ราคานี้นะครับผม บาง จังหวัดอาจจะแพงกว่านี้หรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับอยู่ที่ ร้านของเรานะครับเราก็ต้องไปสอดไปแหวงหาร้านที่ถูกนะครับ เช็คราคากันนี่ก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับผม ตอนนี้ก็ปลายเดือน มีนานะครับผม2565นะครับผม ยุคของแพงนะครับมาดูกันครับ ผมก็ต่อไป นะครับ ประมาณ10หัวนะครับผม แล้วผมจะเปิดวาล์วน้ำให้ดูนะครับ ว่า พอใช้ได้ไหมครับแต่ผมสำหรับผมก็น่าจะโอเคครับประมาณนี้ มาดูกันนะครับผม แล้วผมก็มีวาล์วน้ำตัวใหญ่คุมอีกทีหนึ่งนะครับผมอย่างตัวนี้เป็นบอลวาล์ว1 นิ้วนะครับผม เอ้ยนิ้วครึ่งครับตัวนี้ก็อยู่ ประมาณ65 บาทนะครับผม เปิดนะครับ น้ำก็จะพุ่งเข้าจุดกัน ประมาณนี้นะครับผมก็จะดูสวยครับ นี่นะครับ ร้อนๆก็มาเล่นได้ครับผม อากาศ โอเคครับตอนนี้ เดี๋ยวพาเดินดูไผ่นะครับผม เราเริ่มจาก ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับเนี่ย เริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้ครับ วันนี้ก็ชำได้ ประมาณ2 อาทิตย์กว่าครับเนี่ยนี่ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับผมเบอร์9นะครับตัวนี้ ครับ ก็กำลังเริ่มแตกตานะครับ แบบนี้ นี่ครับ เราก็จะใช้ถุงชำก็อยู่ประมาณ5 คูณ 10นะครับผมชำ เริ่มแตกตาแล้วครับผม มาดูไผ่ปักกิ่งกันครับ อันนี้ไผ่ปักกิ่งครับตอนนี้ชำได้ ประมาณ2 อาทิตย์นะครับตอนนี้ชำได้2 อาทิตย์ ก็เริ่มแตกตาแล้วครับเริ่มมีรากนะครับเนี่ยหูรากออกแล้วครับ2 อาทิตย์เองครับ ยังไม่พร้อมขายนะครับตอนนี้ ก็ต้องเลี้ยงไว้อีกประมาณสักเดือนครึ่งนะครับผม ประมาณ2 เดือนนะครับ ปล่อย จำหน่ายได้นะครับรากแข็งแรง ถ้าตอนนี้ถ้าเรา ขายหรือว่าเรานำไปปลูกคนนำไปปลูกจะต้องดูแลอนุบาลอีกเยอะครับผมเพราะ กิ่งยังอ่อนนะครับผม แล้วก็ราก ยังไม่แก่ครับรากยังไม่เป็นตีนตะขาบยังไม่สีเหลืองนะครับตัวนี้รากเป็นสีขาวๆอยู่เลยครับผม ก็ต้องอนุบาลในโรงเพาะชำก่อนนะครับ มาดู ตัวที่ผมชำไว้นานนะครับตัวนี้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับเนี่ยไผ่กล้าไผ่ปักกิ่งประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งใบจะเยอะครับ เช่น นี่ครับ เนี่ยเดือนหนึ่งครับเนี่ย ลักษณะของเขา จะแตกกิ่งครับผมแล้วก็มีใบ ตัวนี้อยู่ระยะอายุ1 เดือนนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ ต้นกล้าของเราก็อยู่ ประมาณผมตัดประมาณ60 เซนนะครับก็แตกแล้วประมาณ80ถึงเมตรหนึ่งครับผมเพื่อจะลงกล่องพัสดุนะครับ ก็ขายทั้งส่งทางพัสดุนะครับผม พวก แฟลชเอ็กเพรสเคอรี่เอ็กเพรส ไปรษณีย์โลจิสติกครับส่งทุกขนส่งนะครับผม ก็ตามใจลูกค้านะครับผม แล้วก็ รับเยอะ มารับที่สวนได้ครับผมหรือว่ารับน้อยมารับที่สวนก็ได้ครับผมมาดู กอ พันธุ์ไผ่ของเราดูต้นพันธุ์มาเรียกกับมือครับผมก็สตาร์ทราคาอยู่ที่150 บาทนะครับผม ถ้าซื้อเยอะ จำนวนจะเยอะสามารถลดได้ตาม จำนวนนะครับผมก็ รับเยอะเป็น100ต้นเป็น1ไร่ขึ้นไปนะครับผมก็ให้ราคาพิเศษนะครับต้นละ100 บาทเลยครับผมมารับที่สวนนะครับหน้าสวนเลย ครับผม เดี๋ยวเรา มาดูไผ่แต่ละสายพันธุ์ที่ผมชำไว้นะครับผม ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ก็ชำไว้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับผมเริ่มแตกนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นไผ่ลวกครับนี่ครับผมไผ่ลวกหวานภูกระดึงครับ อย่างเช่นครับกำลังแตกครับสวยๆ ปิ่มๆครับ แต่ยังขายไม่ได้นะครับก็ยังเลี้ยงไว้อีกประมาณเดือนครึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ชำประมาณน่าจะประมาณ2 อาทิตย์นะครับอาทิตย์2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เริ่มแตกตาแล้วครับ นี่ครับผม สวย เป็นลวกหวานนะครับผมลวกหวานภูกระดึง ครับ อย่างเช่นนี้ก็กำลังปิ่มๆตาขึ้นมานะครับ นี่ครับผม ส่วนไผ่ลวกหวานในทางสวนก็จำหน่าย ราคาต้นละ150 บาทนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมเป็นไผ่ดำนะครับผมดำติมอร์ครับตัวนี้ ก็ขุดเง่าชำนะครับ กำลังแตกรากนะครับผมนี่ครับผม ลำเขาจะสีดำนะครับตัวนี้แรงมากครับเนี่ยกำลังออกหน่อแล้วก็รากสีขาวเดินนะครับ เราให้รากเขาเป็นสีน้ำตาลนะครับผม ก็อันนี้ชำได้ประมาณ2 อาทิตย์เหมือนกันครับประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์นี่แหละครับ ก็มันชำนี่รากโอ้โหเดินทะลุออกมาจากถุงนะครับเนี่ย ครับ ก็ พร้อมจำหน่ายก็น่าจะอยู่ประมาณ เดือนมิถุนายนนะครับผมต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ทางสวนก็ จำหน่ายต้นละ200 บาทนะครับเดี๋ยวนี้ หรือว่า สนใจหลายสายพันธุ์สามารถคะพันธุ์ได้นะครับผม ราคาก็มาคุยกันได้ครับผม รับเยอะรับน้อยไม่เป็นไรครับขอให้มาสอบถามมาคุยกันครับ ตัวนี้ก็ไผ่ลวกหวานนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ระบบน้ำก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะครับก็จะชุ่มนะครับ นี่นะครับโอ้จะดูสวยงามนะครับประหยัด เวลาในการรดนะครับผมแต่เดิม หลายปีแล้วผมก็ทุนน้อยนะครับก็ใช้สายยางครับนี่สายยางนะครับ ใช้สายยางแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเรายังทุนน้อยครับผมนี่ครับดูครับ สายยาง แล้วก็ต่อวาล์ว3ทางครับนิ้วหนึ่ง นี่วาล์วนิ้วหนึ่งครับแล้วก็ต่อสายยางนิ้ว2หุ่นนะครับผม แล้วก็ใช้สายยางรดเอาครับผม ถ้าเราทุนน้อยเราใช้สายยางอย่างเดียวก็ได้ตอนนี้เรา ทางสวนเราก็มีทั้งสายยางมีทั้งสปริงเกอร์นะครับก็เริ่ม พัฒนาขึ้นมานะครับผม เรามีกำลังเราก็ทำตามกำลังของเรานะครับเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะครับผม เพราะเรามีประสบการณ์มีความชำนาญเราก็ทำใหญ่ได้มั่นคงนะครับผมขยายสวนให้เราให้ใหญ่ได้ ครับ สวนจะเติบโตได้ก็เนื่องจากลูกค้าที่มีพระคุณนะครับ ได้อุดหนุนทางไผ่ของเราไปทุกปีทุกปีเราก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่อุดหนุนนะครับผม เราก็จะเน้นทำพันธุ์ไผ่ที่มีคุณภาพนะครับผม ให้ลูกค้าได้ไปปลูกครับผมให้เหมาะสมกับความ ดีความไว้ใจของลูกค้าที่ได้มอบ ความไว้วางใจซื้อต้นพันธุ์เราไปนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับผม ถ้าต้นพันธุ์ยังไม่แข็งแรงเราก็ยังไม่ขายนะครับ ก็คือว่าอยากให้แข็งแรงอยากให้รอด ให้ปลูกให้โตทุกคนทุกท่านนะครับ ปลูกแล้วขาย ได้เงินครับผมมีหน่อขายได้เงินได้คิดขายหน่อแล้วปลูกไว้กินก็ขอให้ได้กินทุกท่าน นะครับผมปลูกไว้สวยงามก็มีลำเติบโตสวยงามนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นก้าไผ่เลี้ยงหวานนะครับเนี่ย อันนี้ก็สวยติ่มๆเลยครับ กำลังแตกครับอีก นั่นแหละครับต้นเดือนมิถุนายนนะครับจะเข้าประมาณว่าทำ2 เดือน ก็จะแข็งแรงเข้าหน้าฝนต้นฝนพอดีครับก็สามารถมารับต้นพันธุ์ไปปลูกได้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มาดูอีกตัวครับไผ่ของเราครับเป็นไผ่ซางหม่นนะครับต้นกล้าก็ รังแตกใบอ่อนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับไผ่ซางหม่นของเรา วันนี้คือไผ่ซางหม่นของเรานะครับ กำลังแตกนะครับผม อันนี้ก็สวยนะครับกำลังแตกใบอ่อน นี่อย่างนี้ตัวนี้ เห็นไหม เราจะแตกข้างบนแล้วก็แตกข้างล่างครับสวยงามครับตัวนี้ซางหม่นซางหม่นของเราก็ราคาเบาๆครับ อยู่60 บาทนะครับผมปีนี้ครับผม รับเยอะก็คุยกันได้ครับผมราคา ก็นี่นะครับ โซนไผ่ซางหม่นนะครับ ปีนี้ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมประมาณสัก300-400 ต้นนะครับสำหรับซางหม่นนะครับ ก็เน้นไผ่ทุกสายพันธุ์นะครับผม ซางหม่นก็ลำตรงลำสวยหนอกินอร่อยลำใช้งานได้ครับผม ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ ใช้ทำกระท่อมใช้ทำ ไม้ค้ำยันต่างๆครับค้ำเงาะค้ำทุเรียนครับผม แล้วก็ ปลูกทำคอกวัวคอก สัตว์ได้ครับผมเนี่ยครับก็มีไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ปักกิ่งไผ่ยักษ์แล้วก็ ประโยชน์ทั้งหนอครับ ทั้งลำครับหนอก็อร่อย ลำก็โตใหญ่สวยงามนะครับผมใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ ตอนนี้ก็ เป็นไผ่หวานหอมใบเตยนะครับผมชำให้ลูกค้าครับลูกค้าจะมาเอาสงกรานต์นี่ครับเลี้ยงไว้แต่ หลายเดือนแล้วครับตัวนี้ลูกค้า สั่งจองแล้วมัดจำเงินไว้เรียบร้อยแล้วครับจ่ายไว้หมดแล้วครับพอดีติดโควิดปีใหม่ไม่กล้ามาเอาครับกลัวโควิด แต่ตอนนี้ก็เริ่มซาเริ่ม หายกลัวกันแล้วครับเพราะว่ามันก็ อยู่ต้องอยู่ของมันกับมันให้ได้ครับไอ้โควิดเนี่ย ต้องปรับตัวปรับ สถานการณ์ให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ อ๋อลูกค้าจะมาเอาสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์นะครับ ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ดังไผ่ยอดฮิตของสวนนะครับผมนี่ครับ ไผ่หวานหอมใบเตยก็อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมปีนี้กำลังจะขุดนะครับผมก็อยู่ประมาณ เดือนมิถุนายนนะครับผมพร้อมปลูกครับผมมิถุนา ขึ้นไปนะครับก็อีก2 เดือนนะครับ แล้วก็ มี ไผ่ตัวอื่นๆที่ยังไม่ได้ขุดแล้วก็ไผ่เพาะเมล็ด หลายสายพันธุ์ที่ยังไม่ได้แนะนำครับผมไผ่บงหวาน ก็เบอร์3ก็มีนะครับผม เบอร์3เราก็จำหน่ายต้นละ100 บาทถ้ารับเยอะก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม ครับโอ้ มาคุยมา สอบถามเรื่อง สายพันธุ์เรื่องต้นพันธุ์ได้ครับผมสำหรับ สวนธนยศไผ่หวานวันนี้ก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดสนใจ ต้นพันธุ์นะครับผมสามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ครับผมติดมัดจำไว้ 30% ของราคาต้นพันธุ์นะครับผม จองวันนี้เพื่อความชัวร์ในอนาคตนะครับพันธุ์ต้นพันธุ์ทางสวนเราหมดทุกปีครับไม่พอขายครับผม สนใจสั่งจองไว้ก่อนได้นะครับก็ ทางสวนก็ขอขอบคุณผู้มีพระคุณนะครับผม ที่ได้อุปการะและ ครับ อุปการะเรื่องการซื้อต้นพันธุ์การ ชมคลิปการกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางสวนก็ขอขอบคุณนะครับผมสวนธนยศไผ่หวานโคราชก็ฝากเบอร์มือถือไว้ด้วยนะครับผม 0979649889 เผื่อสนใจนะครับ สอบถามได้ตลอดนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ